สวัสดีครับเพื่อนๆผมบีนะครับก็พบกับผมเช่นเคยในช่อง เอช ดี บี Channel นะครับก็คลิปนี้ก็เป็น อี พี สอง แล้วนะครับผมเกี่ยวกับแอป youpik นะฮะวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการรับเงิน ห้าร้อย บาทจากแอป youpik นะครับผมซึ่งมันก็เหมือนกับแอป Lazada ที่ผมได้ทำคลิปไว้แล้วเมื่อประมาณเดือนที่แล้วนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาทำเกี่ยวกับแอป youpik กันต่อนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับก็มาเริ่มกันได้เลยโอเคนะผมก็เข้าไปในแอป youpik กันได้เลยนะครับ โอเคนะผมก็ขั้นตอนคล้ายๆกับ Lazada เลยนะครับผมก็ไปที่บัญชีนะครับผม แล้วก็กด ตรงด้านบนนะครับผมชวนสนุกรับสนั่นชิงรางวัลห้าร้อยบาททุกวันหรือจะกดตรงด้านซ้ายล่างก็ได้นะฮะ ชวนสนุกรับรางวัลห้าร้อยบาทนะฮะก็กดเข้าไปเลย โอเคมันก็มีขึ้นมาแบบนี้เหมือนกับ Lazada นะฮะก็กดเปิดตรงนี้นะครับผม มันก็จะสุ่มนะผมก็โดยปกติแล้วก็จะประมาณเกือบกับสี่ร้อยบาทจนไปถึงสี่ร้อยบาทขึ้นไปนะเท่าที่ผมได้มานะครับถ้าใครต้องการเพิ่มยอดเงินนะฮะต้องหาครบให้ได้ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะครับผมถึงจะถอนห้าร้อยบาทได้นะฮะถ้าไม่ครบก็ต้องเริ่มใหม่ในวันถัดไปนะครับก็กดตรงแชร์ให้เพื่อนนะครับผมปึ๊บ จะคัดลอกข้อมูลลิงก์หรือว่าไปแชร์ในสื่อโซเชียลต่างๆก็ได้นะครับผม อ่ะยกตัวอย่างเช่นเป็นใน ไลน์ นะครับ ก็ส่งเข้าไปเลยแชร์ หรือจะเป็นในช่องทางของ กลุ่ม Facebook ใน Facebook หรือว่าในแชทก็ได้นะครับ อ่ะเช่นคนนี้เราก็ส่งไปจะส่งให้คนหรือว่ากลุ่มก็ได้นะครับ ตรงนี้นะครับผมเราก็จะได้ค่าเงินเพิ่มนะฮะหลังจากที่เราแชร์เข้าไปนะครับผม ก็มันก็จะขึ้นตรงนี้นะฮะได้รับได้รับได้รับจากการแชร์มันก็ จะขึ้นไม่เกิน สามถึงสี่ เฉพาะชื่อเรานะครับหลังจากนั้นเราต้องหาคนอื่นมา กดลิงก์เรานะฮะโดยการแชร์ของเราก็คืออย่างที่บอกว่าแชร์ไปเลยในช่องทางต่างๆที่เขาระบุไว้หรือจะคัดลอกลิงก์ นะ แล้วก็ไปแชร์ในกลุ่มต่างๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในเฟซหรือว่า YouTube ของผมเช่น คลิปไหนดีเนาะ คลิป อาจจะเป็นคลิปนี้ก็ได้ อี พี หนึ่งเนี่ย อ่า อี พี หนึ่งผมจะแชร์ใน
สวัสดีครับเพื่อนๆผมนะครับก็พบกับผมเช่นเคยในช่อง
คอมเมนต์ของผมนะฮะ
เอช ดี บี Channel นะครับ
รึบเข้าไป
ก็วันนี้เนี่ยผม
ก็จะเขียนแคปชั่นเพิ่มเติมก็ได้นะครับ
แชร์ นะครับเกี่ยวกับแอปแอปหนึ่งนะครับในการสร้างรายได้
อ่ะมันก็จะขึ้นแบบนี้ละ
ก็หลายคนน่าจะเคยเห็น
เดี๋ยวผมจะสร้าง ผมมีกลุ่มไว้แล้วนะฮะสำหรับ การแชร์ลิงก์ห้าร้อยบาทไม่ว่าจะเป็นจาก Lazada หรือ youpik นะครับแต่ตอนนี้ ทาง Lazada เนี่ยปิดปรับปรุงเกมห้าร้อยนะครับผมก็แชร์เฉพาะ youpik เท่านั้นในช่วงเวลานี้นะครับโอเคเมื่อ คุณหาครบห้าร้อยบาทแล้วนะฮะมันก็จะเข้าไปที่ยอดอัตโนมัตินะครับผมให้ไประบุบัญชีธนาคารของเราก่อนนะครับผมเพื่อเงินจะได้ เข้าสู่บัญชีของเรานะครับซึ่งรายได้ทั้งหมดที่เราหามาได้ในแต่ละสัปดาห์นะครับก็จะถูกโอนเข้าบัญชีธนาคารของเรานะครับมันก็จะโอนเข้าทุกสัปดาห์นะครับผมก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการแนะนำวิธีการแชร์ลิงก์ห้าร้อยบาทในเกมห้าร้อยบาทของแอป youpik นะครับผมก็ไม่ได้ยากไม่ได้แตกต่างอะไรเลยกับ Lazada นะครับก็มาพูดถึงเกี่ยวกับแคมเปญหรือกิจกรรมต่างๆในแอป youpik ตอนนี้นะครับก็จะมีสินค้านะครับผมของ Durex แล้วก็แบรนด์ต่างๆนะฮะก็มีมากมายเลยนะครับแล้วก็ดีลเด็ดวันนี้นะครับตอนนี้นะครับผมสำหรับ youpik Choice นะครับผมก็จะอ่ะเริ่มกลับมาเป็น เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทแล้วนะครับซึ่งสัปดาห์ก่อนเนี่ยมันจะเป็นเริ่มต้นที่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทตอนนี้ก็ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทแล้วนะครับผมเนี่ยผมถึงบอกว่าควรรีบซื้อสินค้า youpik Choice นะก่อนที่กิจกรรมจะหมดเสียดายมากนะครับก็ตอนนี้ก็สามารถซื้อได้นะครับผมยิ่งเราอ่าเริ่มก่อนเราก็มีสิทธิ์ก่อนในการสร้างรายได้นะไม่ว่าจะเป็นการทำ dropship อ่า affiliate แล้วก็การเชิญชวนเพื่อนนะครับผมแล้วก็ยังมีอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับผมก็จะเป็นรางวัลรายวันนะฮะกลับมาอีกครั้งมันจะเป็นการที่เราอ่าล็อกอินนะผมเช็คชื่อเหมือนเช็คชื่อล็อกอินนะฮะในแต่ละวันนะครับผมผมก็ได้เช็คอินติดต่อกันทั้งหมดสองวันแล้วนะครับผม ก็จะได้รับเงินรางวัลพิเศษนะครับผมแล้วเราก็สามารถชวนเพื่อนมาเล่นกิจกรรมนี้ได้เราก็จะได้ เงินเพิ่มเติมในส่วนนี้นะครับผมก็มันจะมีบอกรายละเอียดแล้วนะครับว่าชวนเพื่อนเพื่อรับเงินสูงสุดยี่สิบบาทรับเงินสูงสุดสี่ร้อยบาททุกๆเดือนนะครับก็มาร่วมสนุกกันได้ตรงนี้นะครับก็ก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีแคมเปญดีๆนะครับโดยการที่เราเชิญชวน Youpiker เนี่ยเราก็จะได้เงินส่วนแบ่งเพิ่มเติมนะสูงสุด หนึ่งพัน บาทต่อวันนะครับกิจกรรมก็ได้หมดลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วตั้งแต่เมื่อวานนะครับผมก็เสียดายนะฮะถ้าใครยังไม่ได้เป็น Youpiker นะฮะเดี๋ยวผมสัก อี พี สาม สี่ ห้าเนี่ยผมว่าจะเริ่ม แนะนำวิธีการขายของไม่ว่าจะเป็น Affiliate แล้วก็ Dropship นะฮะก็ฝากติดตามไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมก่อนจะจากลากันวันนี้นะครับผมจะมาให้ดูสินค้า youpik Choice กันก่อนนะครับเผื่ออาจจะสะดุดตาใครบางคนนะครับในราคาเริ่มต้นที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับก็จะมีนาฬิกานะผมเครื่องสำอาง สินค้าเครื่องหวีผมไฟฟ้าลองดูกันนะครับเผื่อใครจะสนใจมาช็อปแชร์นะครับผมก็สามารถเข้าแอปแล้วก็ใส่รหัสของผมได้นะครับ สองสามแป แปดเก้าเก้า นะครับผมมาร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งนะครับในการสร้างเงินกับผมนะครับผมก็ผมก็มีกลุ่มนะครับผมในการแบ่งปันความรู้เกี่ยวกับแอป youpik นะครับแล้วก็กลุ่มแชร์ลิงก์ห้าร้อยนะครับจะแบ่งไว้เป็นสองกลุ่มนะครับผมก็สามารถเข้าร่วมกันได้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับโอเคมาดูสินค้านะครับผมก็จะมีนาฬิกาอะไรต่างๆนะครับผมสินค้าก็ทยอยกันเข้ามาเรื่อยๆนะครับผมเยอะแล้วตอนนี้ก็เริ่มจะเยอะนะครับผมเยอะมากนะครับก่อนหน้านี้ก็ไม่เยอะขนาดนี้นะฮะก็เขาก็จะมาเรื่อยๆนะครับผมนี่ก็นักช็อป versus Youpiker นะฮะต่างกันยังไงนักช็อปนะครับผมเราซื้อสินค้ามา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทไม่มีส่วนของการรับเงินคืนแล้วก็แชร์สินค้าก็ไม่สามารถรับเงินคืนได้นะครับแต่ว่า Youpiker เราสามารถช็อปสินค้าและรับเงินคืนหรือแชร์สินค้ารับเงินคืนนะครับผมเรามันก็จะมีรายละเอียดบอกไว้อยู่แล้วนะครับว่าเราจะได้รับเงินคืนกี่บาทในแต่ละรายการสินค้านะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมรหัสของผมนะสองสามแปดเก้าเก้าครับมาร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างรายได้กันนะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กด subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของผมแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะฮะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ